ขอเชิญคุณพ่อคุณแม่นะคะของการขึ้นบนเวทีด้วยค่ะ
เย้
เย่เย่แล้วใช่ไหม
ค่อยๆเดินครับ นี่คือ บุคคลที่ปั้นผมขึ้นมานะฮะ ก็ ยัง หล่อยังสวยเหมือนเดิมนะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนไม่ว่าริ้วรอยจะเกิดขึ้นบนใบหน้า เยอะแยะแค่ไหน
แรง
เดี๋ยวจะพาไปฉีดโบท็อกซ์
พ่อไม่ต้องห่วงรอบนี้การพูดไปแล้วพ่อคะซัดให้เต็มที่ค่ะอ่า พูดถึงกันหน่อยค่ะคุณพ่อคุณแม่
ครับ เอ่อก่อนอื่นคงต้อง กราบขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่นั่งอยู่ใน โรงละครแห่งชาติภาคตะวันตกจังหวัดสุพรรณบุรีในวันนี้ทุกท่านนะครับ รวมทั้ง ที่ไม่ได้มา ด้วยนะครับอาจจะติดภารกิจ อันใดก็ตามนะครับ ต้องบอกว่า ครอบครัวอินใจเอื้อ ขอกราบขอบพระคุณท่านจากใจจริงๆนะครับตลอดระยะเวลาห้าปีที่ผ่านมาขอบคุณครับที่ดูแลน้องกันมาโดยตลอดขอบคุณมากครับ
เมื่อกี้พ่อพูดสั้นๆ คุณแม่ขอยาวๆครับ
ค่ะก็เช่นเดียวกันนะคะ ขอบคุณนะคะ แขก ผู้มีเกียรตินะคะที่ให้เกียรติกับน้องกันนะคะที่ มามาดูนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือแฟนคลับที่น่ารักนะคะอยู่กันห้าปีก็อย่างที่น้องกันบอกนะคะ คุณแม่อาจจะเลี้ยงลูกไม่ดี อาจจะก้าวร้าว แฟนคลับทุกๆท่านนะคะคุณแม่ก็ กราบขออภัย
ยาวพอไหมคะกัน
ก็ไม่ลืมนะคะที่ว่าน้องกันมีวันนี้ได้เพราะคุณทุกคนนะคะที่ ให้กำลังใจมาตลอดนะคะไม่เคยลืมถึงจะกันจะ เวียงทางโน้นเวียงทางนี้ ยังยังยังรักนะคะและเข้าเข้าใจเด็กคนนี้นะคะก็ฝากทุกๆคนไว้ตลอดไปนะคะ
ยาวพอไหมคะอีกคะปรบมือค่ะ และในโอกาสนี้นะคะกันคุณพ่อคุณแม่มีของขวัญนะคะมามอบให้กันด้วยค่ะ เป็นทองคำค่ะหนักเก้าบาทนะคะให้เป็นในนามแฟนคลับค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
รอมานานแล้วครับ ผู้เล่นผู้เล่น เยอะไปมั้งครับ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เอาไหม
ขอบคุณเอาครับเอา
เออเท่านั้นแหละ
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากๆจริงๆที่ เอ่อให้สิ่งที่มีค่ากับผมไม่ใช่แค่เรื่องของเงินทองแต่ว่าเป็นความรู้สึกความรักที่มีให้ผมตลอดมาแล้วก็ผม อาจจะแบบนั่นแหละอย่างที่แม่บอกไปนะครับ ไปเล่นเป็นหัวบ้างแต่จริงๆคือ ผมก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ ที่ต้องการความรักจากทุกคนอยู่นะครับผมในทุกๆวันครับขอบคุณมากนะครับผม รักกันไปนานๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนค่ะว่ารับมอบจริงนะคะ มองนี่คือมอง มองด้วยความอ่ะของจริงของจริงเออ
จริงว่าเอาว่า
ให้ในนามแฟนคลับจะกะโหลกกะลาปฏิโกะได้ไงใช่ไหมคะ แม่มีกระซิบเดี๋ยวเก็บกลับบ้านใช่ไหมคะอ๋อทำไมทำไมหน้าเป็นแบบนั้น ได้ชมไปก่อนตอนนี้สุดท้ายก็แม่เก็บอยู่ดีละคุณเออ เนาะใช่ไหมคะ ซองซองกัดสิจะได้รู้ของจริงหรือเปล่า แล้วก็ช่วงนี้ค่ะเราจะให้สำหรับเหล่าแฟนคลับ วี ไอ พี นะคะขึ้นมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับกันค่ะ แน่นอนทีละคนอ่าทีละคนค่ะ ลุกเลยค่ะแฟนคลับ วี ไอ พี ค่ะ ขึ้นด้านขวามือดิฉันลงด้านซ้ายมือแล้วช่วงที่
ขอบคุณมากนะฮะ ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับก็จริงๆแล้วอยาก จัดให้มันนานๆกว่านี้เนาะแต่ว่าเข้าใจนะครับ เพราะว่าต้องไป จริงๆแล้วตอนแรกที่รู้ว่าตรงกับคอนเสิร์ตเนี่ย ให้เลื่อนวันนี้ด้วยแต่ว่ากลัวว่าคนจะแบบไม่ว่างกันนะเพราะว่าเราก็อยากจัดให้แบบเต็มที่ไงนะครับปีหนึ่งจัดทีหนึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็น เอ่อ กระทันหันเนาะนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆที่วันนี้มา เอ่อ เป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตนะครับครบรอบห้าปีแล้วก็มาทำบุญร่วมกันแล้วก็มามีความสุขร่วมกันในวันนี้ขอบคุณมากนะครับ เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับผมใครที่ไปเจอกันที่คอนเสิร์ตก็เดี๋ยวเจอกันนะ
ค่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่คอนเสิร์ตนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณแฟนคลับทุกๆท่านเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
และต้องขอขอบคุณนะคะลุงนโมด้วยที่มอบเสบียงนะคะ วันนี้ถึง หกร้อยห้าสิบ กล่องนะคะ ขอบคุณแฟนคลับนะคะ ขอบคุณทีมงานนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณกันด้วย